ค่ะทุกคนวันนี้หนูมาเล่นที่นี่ หนูมาเล่นที่นี่ค่ะสวัสดีดูนี้ค่ะ รางรถไฟนะคะ ตาลา ทำไมรางรถไฟมันเล็กจังเลย ฮะ แล้วทำไมมันเล็กจัง
สวยไหมคะ สวยมากเลย
ด้วยรถไฟนะคะ
รางรถไฟนะคะ
อันนี้
เย้เรากำลังไปแล้วแม่
นี่มาเพราะ
จะให้ไปเลย
เรากำลังออกเดินทางกันแล้วนะคะ
ใช่จ้ะ อะไรเนี่ย
เนี่ยเลย มาแม่คุยให้ อันนี้เปิดยัง หรอ
นั่นเนี่ยไดโนเสาร์แล้วก็ข้ามไดโนเสาร์ไปเลย
โอ้ยมีไดโนเสาร์ ข้ามไดโนเสาร์กันไปเลยโอ้ เสียงดีมากเลยนะคะผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใช่ไหม ไปเลยค่ะ
ทำไมต้องผ่านน้ำตกด้วยอ่ะ
นี่ไปผ่านน้ำตกด้วย
อันนี้ใครเนี่ยหมูเหรอ ลุง นี่ลุงใช่ไหมแม่ แม่ดอกไม้หุ้ย
อุ้ยสวยมากเลย
อยากไปเล่นน้ำ แล้วก็มีรถด้วย
เฮ้ยทำไมแล้วพ่อ
เฮ้ยฉลามเป็นฉลามด้วย
ไม่ พามาพักที่นี่ครับ น่าจะมีกิจกรรมให้
แม่ดูนั่นดิแม่ สัตว์นะ
ใช่
เดินมาเลยพวกข้าวกำลังเดินหลุมเสา
เฮ้ย
แม่ อะไรอ่ะอุ้ย
มารู้
ฮัลโหล ข้ามไดโนเสาร์แล้ว ว้าย
ว้าวตอนนี้เรากำลังอยู่ในปากไดโนเสาร์แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เรากำลังอยู่ในลำตัวของไดโนเสาร์นะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยค่ะ โอ้ยมีไดโนเสาร์ร้องด้วย โอ้ย
ว้าย
ว้าย
เอเลี่ยน
ตัวอะไรเอเลี่ยน โอ้ยนี่ ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นั่น โอ้อะไรอ่ะ ทำไมเขาไม่
อันนี้ควายหรือเปล่า
สี ทำไมมันว้ายเฮ้ย ฮัลโหลจิ๊จ๊ะจิ๊จ๊ะ
เฮ้
อยากจับเขาว่ะแม่
ย
อุ้ยมีหางอุ้ยแม่ อันไหนลูกเสาไปเลย
ได้
อีราฟ อุ้ยเรากำลังข้ามไดโนเสาร์อีกแล้ว
ถ้าจะเบรกให้ถอนคันเร่งเอานะครับ เอาไปเลย บิดเลยครับ มันก็ไปแค่นี้แหละ ไม่ได้ไปเร็วอะไรเลย
ย่าต้องตามมานะ
บิดเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เต็มข้อเลย บิดสิ บิดนี่ บิดเลย
เดี๋ยวให้หนูหาหนูไปกับหมาตรงนี้
อ่า